สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องสถานที่ต่างๆในโรงเรียน เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะ ว่าสถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเรามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ตามคุณครูหวานไปเลยค่ะ
และประวัติของโรงเรียนอินทรำพันอนุสรณ์ของเรานะคะ วันนี้คุณครูหวานนะคะ จะมาแนะนำประวัตินะคะ ของโรงเรียนของเราที่มีการเรียนการสอนนานถึง 42 ปีนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูหวานก็ขอแนะนำนะคะ ต้นตระกูลของอินทรำพันนะคะ ท่านแรกเลยก็คือนายแพทย์ประชุมอินทรำพันนะคะ และท่านที่สองนะคะก็คือคุณอาภานีอินทรำพันธ์ค่ะ ทั้งสองท่านนี้นะคะ เป็นต้นตระกูลของอินทรำพันธ์ที่มอบบริจาคพื้นที่จำนวน 6 ไร่นะคะ ให้สร้างโรงเรียนเป็นโรงเรียนอินทรำพันธ์อนุสรณ์แห่งนี้ค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีท่านผู้อำนวยการนะคะ บริหารงานโดยนางสาวเพ็ญศรีชินตาปัญญากุลนะคะ ซึ่งเป็นท่านผู้อำนวยการที่ใจดีของเราค่ะ และท่านที่สองนะคะก็คือท่านรองสุคนทิพย์ดีสุคนค่ะ เป็นท่านรองผู้อำนวยการที่น่ารักและก็ใจดีสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูหวานก็จะมาขอแนะนำห้องต่างๆนะคะ ที่นอกเหนือจากห้องเรียนอนุบาลที่เด็กๆเรียนนะคะ ห้องแรกเลยนะคะก็คือห้องธุรการนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเข้ามาเรียนในโรงเรียนหรือว่าเป็นเด็กของอินทรำพันธ์อนุสรณ์นะคะ เด็กๆจะต้องเข้ามาสมัครในห้องนี้เลย ห้องธุรการของโรงเรียนนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหม นอกจากว่าจะติดต่อในด้านของเอกสารย้ายเข้าย้ายออกแล้ว ห้องนี้นะคะ ก็จะยังเป็นห้องทำงานของท่านผู้อำนวยการ และท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนใช้ในการทำงานด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้องเรียนอนุบาลที่ถ้าเกิดว่าทางโรงเรียนเราเปิด onsite ได้เมื่อไหร่นะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนต่างๆนะคะ ที่เด็กๆจะเข้าไปทำการเรียนการสอนแล้วก็กิจกรรมต่างๆ นอกจากห้องเรียนที่สวยงามแล้วก็คุณครูที่น่ารักแล้วนะคะ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีสนามเด็กเล่นนี่จ้าดาให้เด็กๆนะคะ เอาไว้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็สร้างเสริมกิจกรรมทางการเรียนรู้ในเรื่องของด้านร่างกาย เด็กๆอยากมาเล่นหรือเปล่า และโรงเรียนของเรานะคะไม่ได้มีสนามเด็กเล่นเพียงสนามเดียวนะคะ เรามีถึง2สนามนะคะ และนี่นะคะก็คือสนามเด็กเล่นที่เด็กๆจะเข้ามาจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะ คุณครูอนุบาลทุกท่านนะคะ จะสลับการเรียนรู้ของแต่ละห้องนะคะ แล้วก็มาใช้สนามเด็กเล่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในช่วงของสถานการณ์โรคระบาดโควิดเนี่ย คุณครูเนี่ยได้เอาพวกของเล่นอะไรพวกนี้ค่ะ ไปทำความสะอาดไปล้างไปเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็ไปเก็บไว้ในห้องนะคะ เพื่อรอเด็กๆกลับมาค่ะ เด็กๆแล้วปีนี้นะคะเป็นปีแรกนะคะที่เด็กๆสายชั้นอนุบาลได้เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เด็กๆอยากเรียนคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเวลาเราเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราไม่ได้เรียนในห้องอนุบาลนะ นี่เรามีตึก ศูนย์วิทยาบูรณาการ ICT นะคะ เด็กๆก็จะต้องเดินขึ้นบันไดด้านนู้นนะคะ แล้วก็เข้าไปอย่างห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องคอมพิวเตอร์นะคะ เราต้องใส่แมสก่อนค่ะ เพื่อป้องกันโรคระบาดโควิด -19 ใส่แมสเรียบร้อยแล้วเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณครูทัศน์อยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะครูทั
อ้าวสวัสดีค่ะ
ศน์ สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูหวานมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ เข้ามาดูห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเรานะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีแรกที่น้องๆอนุบาลจะได้เรียนคอมพิวเตอร์ค่ะครูทัศน์
อ๋อ ยินดีเลยค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆอนุบาลทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูทัศน์เชิญดูชมห้องคอมก่อน นี่เป็นไงคะ นี่ห้องคอมของครูทัศน์นะคะ นี่จัดใหม่เอี่ยมเลยสำหรับเด็กๆอนุบาลทุกคนนะคะ แล้วขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่งนี่เครื่องคอมนะคะ นักเรียนอนุบาลจะได้เรียนคนละหนึ่งเครื่องค่ะ คนละหนึ่งเครื่องเลยนะคะ นั่งประจำที่กันเลย แล้วก็จะมีโปรแกรมสนุกๆให้กับอนุบาลได้เรียนรู้กันนะคะ แล้วในห้องของครูทัศน์ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักที่จะให้ความรู้กับนักเรียนทุกคน รับรองเรียนคอมพิวเตอร์ที่นี่สนุกแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย
เด็กๆรู้ไหมคะ นอกจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่อยู่ตามจุดต่างๆ ของโรงเรียนที่ครูหวานได้ไปแนะนำแล้วนะคะ แหล่งเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ของโรงเรียนเราก็คือห้องสมุดจักราวุธค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆนะคะ เข้ามาพัฒนาการอ่านการเขียนนะคะ ในนี้นะคะ นอกจากจะมีพวกหนังสือที่เป็นสาระแล้วนะคะ ยังมีนิทานให้เด็กๆ เอาไว้อ่านด้วยนะ เราเข้าไปดูบรรยากาศในห้องสมุดกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย โรงเรียนเรานะคะก็มีมินิมาร์ทแห่งการเรียนรู้นะคะ เอาไว้ขายขนมให้กับเด็กๆแต่ มีข้อแม้ว่าเด็กๆจะต้องซื้อของนะคะ โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เอามาปรับใช้ในการซื้อขนมนะคะ หรือนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเด็กๆด้วยค่ะ เมื่อพูดถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะครูหวานก็จะขอแนะนำนี่เลย สหกรณ์ออมทรัพย์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆทุกคนนะคะจะมีบัญชีเงินฝากคนละ1บัญชีนะคะ แล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยจะเปิดรับฝากเงินให้กับเด็กๆทุกวันเลยค่ะ เด็กๆไม่ต้องกังวลนะหนูมีเงินมาแค่5 บาทฝากได้ไหมคะ ฝากได้ค่ะหนูซื้อขนมไปแล้ว3 บาทเหลือ2ฝากได้ค่ะ บาท2 บาทฝากได้นะคะ แต่ครูหวานขอเน้นย้ำให้เด็กๆฝากก่อนใช้นะคะ แล้วก็ฝากทุกวันเลยนะคะ จะได้มีเงินเก็บกันนะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่ต่างๆ ที่คุณครูหวานได้พาเด็กๆสำรวจในวันนี้ ในโรงเรียนของเรายังมีสถานที่ต่างๆอีกมากมายเลย ไว้ให้เด็กๆมาสำรวจพร้อมกันในวันเปิดเทอมนะคะ คุณครูทุกท่านได้เตรียมห้องเรียนและสถานที่ต่างๆ ไว้ให้เด็กๆได้เรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เด็กๆอยู่บ้านเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เตรียมอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของตัวเอง เตรียมเสื้อผ้า แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพ เพื่อที่เราจะได้เปิดเทอมเร็วๆนี้นะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเราแล้ว เด็กๆอยากมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ให้เด็กๆได้ทำก่อนนะคะ นั่นก็คือระบายสีรูปสนามเด็กเล่น ระบายสีรูปห้องเรียน และก็ระบายสีห้องน้ำนะคะ เด็กๆระบายสีตามจินตนาการเลย แล้วก็ส่งภาพผลงานเด็กๆมายังไลน์กลุ่มของห้องเรียนเรานะคะ จบแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ